สวัสดีค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจน้ำเพชรเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นจากกำลังใจที่ทุกๆคนให้ผ่านอินสตาแกรมมาก็รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าถามว่าเสียใจไหมคือเสียใจมาก
อื ม คือจริงๆตอนแรกทราบข่าวตกใจไหมครับ
ค่ะตามและค่ะ
ตอนแรกทราบข่าวว่าเรามีข่าวกุ๊กกิ๊กกับคุณบัวขาวนี่น้ำเพชรตกใจไหมครับ
ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าคือจริงๆไปซ้อมมวยแบบมาเป็นปีเนาะไม่เป็นข่าวอะไรเงี้ย แต่ว่ามาเป็นข่าวเอาตอนที่แบบว่าแบบคือยังไงดีอะว่าเป็นข่าวแบบไม่ตั้งไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆแล้วเราชอบเรื่องของการเตะต่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือชอบชอบกีฬาประเภทนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วแล้วมีพื้นฐานเรื่องการต่อยมวยไหมครับ
ก็ตอนเด็กๆเคยเรียนเทควันโดมาค่ะ ก็ก็เลยแบบตอนโตมาก็เหมือนกับถ้าเราเรียนเทควันโดมันก็จะหนักไปเลยก็เลยแบบเอาแบบด้วยความรูปร่างดีกว่าแบบให้มันแบบฟิตกระชับอะไรเงี้ยก็เลยไปเลือกกีฬามวยไทยค่ะ แล้วก็โดยส่วนตัวก็เหมือนกับอ่าชื่นชอบพี่บัวขาวอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเลือกไปเรียนที่ค่ายพี่บัวขาวอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ๋อหลายคนมองว่าเราเป็นนางงามเป็นสาวงามอาจจะไม่เหมาะกับเรื่องของการเตะต่อยอันนี้น้ำเพชรรู้สึกไงบ้าง
อ๋อ ไม่จริงค่ะคืออ่าเป็นจะเป็นอาชีพอะไรก็อ่าเหมือนจะเป็นในในตำแหน่งอะไรในฐานะอะไรก็ก็เล่นกีฬามวยไทยได้ค่ะเพราะว่ากีฬามวยไทยเป็นศิลปะที่เป็นบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกีฬามวยยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะคือจริงๆแล้วมันก็เล่นให้มันสนุกมันก็จะสนุกค่ะ
อืมใช้เวลาเรียนนานไหมน้องน้ำเพชร
ก็มาต่อครั้งใช่ไหมคะก็ประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมง
อืม ระยะเวลาที่เราเรียนในในยิมนานมากน้อยแค่ไหนครับ
ประมาณนั้นนะคะสองสามชั่วโมงก็คืออาจจะอาจที่เข้าไปเรียนก็จะอาจจะเป็น train กับเอ่อ personal training อะประมาณสักอ่าชั่วโมงหนึ่งแล้วก็อีกชั่วโมงหนึ่งก็เป็นแบบว่าการบริหารเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะ
อื ม อืมแต่คนก็เพ่งเล็งไปเลยว่าน้องน้ำเพชรกับคุณบัวขาวเนี่ยกิ๊กกันอะไรอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกๆก็รู้สึกตกใจค่ะแต่ว่าก็คือยืนยันได้ว่าไม่มีอะไรเกินไปกว่าคุณครูกับลูกศิษย์อย่างเงี้ยค่ะ
อื มแล้วกับคำที่เขาบอกว่าเป็นนางงามจอมมโนล่ะน้องน้ำเพชร
นั่นสิคะตอนนี้คือหนูก็คิดว่าหนูมโนอะไรเพราะว่าอ่าทางหนูอ่ะหนูก็บอกตลอดว่าหนูก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่บัวขาว
อื
คือ
ม
คือตรงเนี้ยค่ะหนูถามว่าหนูมโนคือหนูมโนอะไรคะแบบอ่าซื้อรถให้ก็ไม่ได้ซื้อหนูก็บอกว่าไม่ได้ซื้อ
ครับ
ซื้อแบรนด์เนมให้หนูก็บอกว่าไม่ได้ซื้อแล้วหนูมโนอะไร <laughs> หนูยังงงอยู่เลยค่ะคือตรงนี้ก็คือหนูขอหนูขอขอความเห็นใจเถอะค่ะเพราะว่าหนูเองก็เป็นลูกผู้หญิงคนเดียวเนาะเป็นลูกผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วก็
อืม ครับ
คือหนูก็เราก็ตั้งใจทำงานของเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปออกกำลังกายแล้วไม่อยากให้มันเป็นข่าวเช้าแบบนี้อะค่ะแต่ส่วนแต่ส่วนตัวคือก็คือเสียความรู้สึกกับทางทางโรงเรียนดีกว่าเรียกได้ว่า
อืม อ่า
หมดศรัทธาเลยค่ะ
เอาโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เพราะว่าคือ แม่คิดว่าตรงเนี้ยค่ะคือ เบอร์โทรศัพท์ก็มีเบอร์โทรศัพท์ก็มีกัน
ครับ
คือเวลาที่แบบมีเวลาที่แบบมีอะไรทำไมไม่แบบโทรหากันทำไมไม่แบบปรึกษากันว่าเราจะช่วยกันแก้ไขปัญหายังไงแต่แบบกลับกลายเป็นว่าไปโพสต์รูปท่าน้ำเพชร ทางเอ้ยถอยห่างอยู่
อื มอ่าถอยห่าง
อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ปลุกระดมให้คนมาเกลียดน้ำเพชรให้คนมาว่าน้ำเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำเพชรก็รู้สึกว่าน้ำเพชรที่น้ำเพชรเล่นเนี่ยมันก็เป็นกีฬาของสุภาพบุรุษเนาะ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำเพชรก็คิดว่าสุภาพบุรุษไม่ไม่ไม่น่าจะทำแบบนี้อะค่ะ
อืมนะครับแล้วกับอีกหนึ่งกระแสที่บอกว่าแอดมินแอดมินของทางเพจของโรงเรียนหรือว่าเอ่อคุณบัวขาวเนี่ยเขาออกมาตอบโต้เราตรงนี้น้ำเพชรรู้สึกไงบ้าง
ก็เสียใจค่ะเสียใจที่ คือครั้งหนึ่งอะ มันทำให้ เราหมดความความศรัทธาเลยค่ะเป็นลูกศิษย์ของค่ายมวยบัญชาเมฆนะคะเพราะว่าคืออยากให้มองในกรณีที่กลับกันน้ำเพชรเป็นลูกศิษย์ของค่ายบัญชาเมฆใช่ไหมคะแต่พอเป็นแต่พอมีมีเรื่องราวอะไรกับคุณครูนิดนึงกับคือทางโรงเรียนก็แบบ
ครับ อ่าครับ
เอ่อมารุมรังแกเรามารุมซ้ำเติมเราแทนที่จะแบบช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็เลยรู้สึกว่าน้ำเพชรหมดหมดศรัทธาในการเป็น
อื ม
ลูกศิษย์ของค่ายมวยบัญชาเมฆ
อืม
แค่นั้น
หนึ่งคำถามที่ยังค้างคาใจคนอยู่น้องน้ำเพชรก็คือเรื่องของเขาบอกว่าคุณบัวขาวให้ทองน้องน้ำเพชรอันนี้จริงเท็จยังไงครับ
ก็ก็จริงค่ะ
อืม
ใช่ก็ให้ก็ให้จริงแต่ว่าไม่ได้ให้ในจำนวนที่เอ่อ ไม่ไม่ได้ให้จำไปจำนวนที่แบบสิบบาทไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
สิบบาทไหมครับสิบบาทไหม อืมเฉียดเฉียดใกล้เคียง
ไม่ค่ะคือประเด็นหลักๆที่ที่เขาอยากจะให้คือเขาอยากให้พระมากกว่า
อ๋อพระก็คือพระสม่เด็จใช่ไหมครับ
ใช อ๋ออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ามันเป็นพระอะไรแต่เห็นเขาบอกกันว่าเป็นสมเด็จ
อื
ก
ม็
คือตรงนี้คือหลักๆแล้วใจใจหลักๆแล้วพี่เขาอยากให้เพราะว่า ในช่วงนั้นเราก็ประสบ ปัญหามรสุมชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็ให้ไว้เป็นขวัญกำลังใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าเรื่องรายละเอียดอย่างเงี้ยก็น้ำเพชรก็ คืออยากจะให้ไปคุยกับน้ำเพชรวันที่เก้า
วันที่วันที่เก้าทำไมครับน้องน้ำเพชร
ก็วันที่เก้านี่ก็จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับอ่า
แถลง
เอ่อเป็นการประกวดของสยาม สยามโมเดลดิจิตอลเกตเวย์ เกตเวย์สยามโมเดล
อืม
contest ซึ่งในงานนี้ค่ะน้ำเพชรก็ร่วมเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์
อ๋อ
จัดการประกวดด้วย แล้วก็ในวันแถลงข่าวเนี่ยก็ยินดีค่ะ ยินดีที่จะเปิดเผยหรือว่าทุกอย่างเรื่องเรื่องทุกอย่างที่
คือพูดทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้ำเพชรก็ไม่สบายใจเหมือนกันถ้าแบบว่าคนในสังคมมามองเพชรว่าเพชรเป็นคนมโน
อื
ว่าพี่บัวขาวมาจีบหรือว่าอะไรยังไงอ่ะน้ำเพชรคิดว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาถามมาพูดคุยกันในวันงานดีกว่าอะไรเงี้ยจะได้พูดครั้งเดียวไปเลยดีกว่า
ม อ๋อ ได้ก็คือจะมีพี่ๆนักข่าวไปสัมภาษณ์น้องน้ำเพชรในวันนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ ตอนนี้ก็ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันที่เก้าตอนสี่โมงเย็นเจอกันแน่นอนที่ Digital Gateway
อืม สี่โมงเย็นที่ดิจิทัลเกตเวย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชั้นไหนครับน้องน้ำเพชร
ชั้นล่างค่ะชั้นล่าง
ชั้นล่างคือชั้นหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงเป็นลานที่ตรงสยามสแควร์ตรงนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะน่าจะใช่แต่ว่ากำหนดการยังไงเดี๋ยวน่าจะได้หมายกันอีกทีนึงเพราะว่าตรงเนี้ยค่ะน้ำเพชรแบบรู้สึกไม่สบายใจจริงๆแล้วก็น้ำเพชรคิดว่ามันมันสมควรแล้วหรอกับการที่ที่ค่ายค่ายมวยที่เหมือนเป็นเป็นบ้านหลังหลัง
อื ม ครับ
อีกหลังหนึ่งของน้ำเพชรแล้วกันทำกับน้ำเพชรแบบนี้น้ำเพชรคิดว่า
อืม
สุภาพมันเป็น กีฬาของสุภาพบุรุษเนาะ
อ่า
สุภาพบุรุษก็ไม่ควรทำกับผู้หญิงที่ตัวคนเดียวมามามาเป็นแบบนี้ค่ะ
อื
จากถ้อยคำที่พูดหลายๆอย่างมันทำให้ไม่เสียใจมากจริงๆ
ม ขออนุญาตถามนิดนึงว่าก่อนจะถึงวันที่เก้าเนี่ยเตรียมหลักฐานหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็ถามว่าหลักฐานหลักฐานอะไรคง คงต้องไปดูกันวันที่เก้าค่ะว่าว่ายังไงอะไรเงี้ย
อืม แต่มีอะไรเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน
เอามีมีแน่นอนค่ะ
ต้องมีฝั่งไหนเงื้อไปฝั่งหนึ่งใช่ไหมน้องน้ำเพชร
ค่ะก็น้ำเพชรคิดว่า น้ำเพชรแบบน้ำเพชรขอทวงเรียกได้ว่าวันที่เก้าเนี้ยขอขอพูดคำว่าขอทวงศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคืนดีกว่าค่ะ
ครับ อืมนี่ถือว่าเป็นความรู้สึกของลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่เจอกระแสข่าวค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เคยร้องไห้กับข่าวเหล่านี้ไหมน้องน้ำเพชร
ร้องไห้ค่ะร้องไห้มากคือตอนตอนที่อ่ามีข่าวก่อนหน้านี้ก่อนเจอมรสุมชีวิตก็ร้องแล้วนะคะแต่ร้องไห้ครั้งนี้อ่ะมันเจ็บลึกกว่าครั้งที่แล้วเพราะเป็นคนที่รู้จักกัน
ครับ อ่า
เป็นคนที่สนิทสนมแล้วก็คุ้นเคยกัน แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยเขาก็มารังแกเรามาทำร้ายเราซะเองอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่า
อืม
เอ้ยเราเองก็เป็นนักเรียนของเขาเหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่ะออกมาปฏิเสธน้ำเพชรก็คิดว่ามันก็ถูกต้องแล้วเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกันแต่การที่ออกมาปฏิเสธเนี่ยทำไมจะต้องแบบ
อ่า
ให้คนอื่นมาลุมด่าน้ำเพชรมาลุมเกลียดน้ำเพชรน้ำเพชรเป็นตัวน่ารังเกียจของสังคมขนาดนั้นเลยเหรอคะน้ำเพชรก็ไม่ได้เป็นอีโบลาที่จะเอาแบบ
อื ม
เหงื่อไปแปดเปื้อนใครแล้วก็ติดโรคไปกับน้ำเพชรอะไรเงี้ยน้ำเพชรก็ไม่ได้แบบเป็นฆาตกรฆ่าใครตายทำไมจะต้องแบบมาระดมทุกคนมาระดมแฟนคลับของพี่บัวขาวมาลุมด่าน้ำเพชรทั้งๆที่น้ำเพชรกับพี่บัวขาวก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน
อื
ตรงนี้ค่ะคือน้ำเพชรอยากให้แสดงความรับผิดชอบ
ม
สำหรับแอดมินเพจนะคะ
อ๋อ เลิศมากๆนะครับก่อนที่จะจากกันไปก่อนที่จะลากันไปน้องน้ำเพชรขอถามคำถามสุดท้ายนะครับถามว่า กิ๊กกันจริงหรือเปล่ากับบัวขาว
กิ๊กกันจริงไหมไม่เรียกว่ากิ๊กค่ะเรียกว่าคนรู้จัก ดีกว่ารู้จักที่รู้จักมาพอสมควรแต่ไม่ได้เป็นกิ๊กไม่ได้เป็นอะไรกัน
อืม อ่านี่คือน้ำเสียงหนักแน่นมากๆนะครับขอบคุณน้องน้ำเพชรมากๆวันที่เก้าตุลาคมนี้นะครับที่สยามดิเอ่อดิซอนเกตเวย์นะครับตอนสี่โมงเย็นเนาะน้องน้ำเพชรจะเปิดใจครั้งสำคัญนี้นะครับ
วันที่เก้าเจอกัน ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่เล็กซี่
ครับขอบคุณครับน้องน้ำเพชร